สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับช่องเกษตร เด่นชัยเกษตรพอกิน Channel คือเก่าเนาะครับเนาะ แต่ว่าเปลี่ยนสไตล์ใหม่ ตอนนี้เราก็มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไต้หวันเนาะครับเนาะ ก็มาได้ สองเดือนแล้วมั้งครับ สองเดือนกว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ไซต์งานของ อั่น ไอ้บริษัท พี ที พี ไอ เนาะครับเนาะ ครับผม ครับเบิ่งเด้อครับเด้อ งานเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ครับผม ปึ๊บ ครับผม งานอยู่นี่ก็สิเป็นโรงไฟฟ้าเนาะครับเนาะ เป็นโรงไฟฟ้าเพิ่นสิสร้างขึ้นใหม่อยู่ติดกับชายทะเลพอดีนะครับเนาะ สังเกตสิมีกังหันลมผลิตไฟฟ้าเขา บริษัทกว้างใหญ่นะครับเด้อ เพิ่นกำลังสิสร้าง ก็สิบ่เสร็จง่ายดอกครับ เบิ่งโครงสร้างเพิ่นก็สิขึ้นได้จักสองปีได้มั้งครับ ปีสองปี <clears throat> ก็กำหนดเสร็จก็เห็นเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่าหกปีเพิ่นว่าหกปี ก็จักสิแล้วบ่แล้วเพิ่นว่า เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะ ผู้เป็น เป็นคนไทยเป็นหัวหน้างานที่มาควบคุมงานเราครับผม ครับผม กับไซต์งานนี่ก็สิเต็มไปด้วย สิ่งที่ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับเด้อ การเฮ็ดงาน การขึ้นที่สูงหรือว่าการปีนป่ายเนี่ย เพิ่นก็สิมีระบบ safety ให้นะครับเนาะ ให้ระมัดระวังในการเฝ้าระวังการขึ้นปีนป่ายหยัง เพิ่นก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ safety หยังมาดูแลให้ปลอดภัยครับผม ให้ระมัดระวังกันนะครับเด้อ การมาเฮ็ดงาน เกี่ยวกับงานโครงสร้างที่สูงเนี่ย ถ้าเราประมาทครับ มันก็สิเกิดอันตรายกับเจ้าของกับผู้อื่นนำครับผม ครับผม คลิปนี้ก็สิให้เบิ่งในโครงสร้าง จุดหลักหลักก็คือสิเน้นเทิงเรื่องการเฮ็ดงานจั่งใดให้มันปลอดภัยเด้อครับเด้อ การเฮ็ดงานอยู่นี่ก็บ่มีอุบัติเหตุเด้อครับเด้อ เพราะว่าเขาสิเน้น เขาสิเน้น safety เป็นหลักครับผม ก่อนสิเริ่มงานหรือว่าก่อนสิทำการปฏิบัติงานหน้าที่ไผหน้าที่มันเนี่ย แต่ละหน่วยงานเพิ่นก็สิมีการ talk มีการพูดคุยกันอยู่ตลอดครับผม เพื่อเน้นย้ำบ่ให้เกิดอุบัติเหตุครับ เขาถือว่าการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งนี่ถือว่าเป็นผลเสียกับทางตัวผู้เกิดกับ บริษัทเองครับผม ก็โชคดีเนาะครับเนาะ ที่ว่าบริษัทเพิ่นเน้นถึงความปลอดภัย เน้นถึงระบบ safety ครับผม เป็นที่หนึ่งครับผม สำหรับแรงงานที่ว่า ต่างชาติคือประเทศไทยของเรานี่มาเฮ็ดงานกับเพิ่น มาเฮ็ดงานร่วมกับเพิ่นก็ได้รับอานิสงส์จากความ จากระบบความปลอดภัยของเพิ่นเนาะครับเนาะ โดยที่ว่าสิบ่เกิดอุบัติเหตุที่มันถึงกับบาดเจ็บและอันตรายหรือว่าเสี่ยงกับชีวิตเจ้าของครับผม เขาก็สิเน้นหนักตรงนี้ครับผม ก็โชคดีอยู่ครับสำหรับบ บริษัทที่เพิ่นเน้น เน้นถึงความปลอดภัยครับ ถือว่าเป็นบริษัทระดับชาติของเขาเลยล่ะครับเนาะ ครับผม นี่ก็เป็นโครงสร้างที่ว่าบริษัท ซี ที ที ไอ เพิ่นมาตั้ง ตั้งเป็นผู้ก่อตั้ง ผู้ก่อเฮ็ด ผู้ดำเนินการเฮ็ดสร้างครับผม นี่ก็สถานที่ตรงนี้ก็อยู่ อยู่ประเทศไต้หวันเนาะครับเนาะ เขตนี้ก็ที่เป็น เป็นเขตไทจงบ่รึจั่งใดนี่ล่ะครับ ผมก็จำบ่ได้แหน่ รู้แต่ว่าอยู่ อั่น เถาหยวนบ่ <laughs> หลายหลายหม้องอยู่ครับ ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากสาระดีดีไว้นะครับเนาะ ผู้ใดที่มาเฮ็ดงานไต้หวันนำกัน ผู้ใดที่อยู่ในไซต์งานนี้ก็ถ้าได้รับชมก็ฝากติดตามแหน่เด้อครับเด้อ เป็นสาระดีดีสำหรับผู้มาทำงานห่างไกลบ้านคือกันครับผม บ่น้อยเด้อครับเด้อคนอยู่นี่บักหลายครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ วันที่สิบ สิบสามบ่ครับ สิบสาม เดือน เดือนสาม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนาะ จักหน่อยก็ใกล้สิเข้าสงกรานต์บ้านเราแล้วครับ แต่อยู่ บ่รู้ว่าอยู่นี่มันสิมีเทศกาลหยังบ่ครับ แต่ว่าทุกทุกคนก็ขอให้เฮ็ดงานด้วยความปลอดภัยเนาะครับเนาะ โครงสร้างอันสูงลิ่วเด้อครับเด้อ ให้ระมัดระวังทางหน่วยงะ หน่วยงานที่รับผิดชอบสูงสูง เครนนะครับเนาะ เบิ่งนะครับเด้อ สูงกว่าตึกก็มีครับผม ขอให้ทุกคนปลอดภัยเด้อครับเด้อ ครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ